สมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทย เซ็นสัญญาผนึกกำลัง วายเคบีเค ไทยแลนด์ ตั้งเป้าผลักดันนักชูตไทยก้าวไกลไประดับโลก มุ่งสู่มหกรรมกีฬาโอลิมปิก พร้อมจัดตั้งลีก 3x3 ระดับนานาชาติครั้งแรกในประเทศไทย โดยสหพันธ์บาสเกตบอลนานาชาติ หรือ ฟีบ้า ได้ให้ลิขสิทธิ์การรับรองภายใต้ชื่อ 3BL ไทยแลนด์ ลีก เฟ้นหาสุดยอดนักบาสเกตบอลไทย และเปิดโอกาสให้นักกีฬาต่างชาติเตรียมพาเหรดร่วมแข่งขันกันอย่างคึกคัก ในรูปแบบ สปอร์ต เอนเตอร์เทนเมนต์ หวังกระตุ้นและพัฒนาวงการบาสเกตบอลไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับสากล
ลีกนี้นะครับจะเป็นลีกใหญ่แล้วก็ฟีบ้ารับรอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีนักกีฬาจากต่างชาติสนใจเยอะอยากจะเข้ามาเก็บคะแนน งั้นเราก็จะคัดเอานักกีฬาเก่งๆเข้ามา พอมีนักกีฬาเก่งๆเข้ามาเนี่ยเราก็คัดนักกีฬาเราที่เก่งๆเข้าไปให้อยู่ในทีมเดียวกันพออยู่ในทีมเดียวกันเล่นด้วยกันเนี่ยมันก็จะสามารถซึมซับเอาความเก่งของเขาเข้ามา เราก็จะมีทักษะเพราะเรื่องการซ้อมการแข่งด้วยกันเนี่ยจะทำให้เราเก่งขึ้นแล้วมีโน้ตฮาวที่เราจะสามารถฟันฝ่าไปได้ครับผมอย่างที่คุณนิพนธ์นะครับแจ้งไว้ครับว่า5คูณ5เนี่ยอาจจะต้องตัวสูง แต่ว่าถ้าเป็น3คูณ3เนี่ยอยู่ที่ความคล่องครับไม่จำเป็นต้องตัวสูงคราวที่แล้วโอลิมปิกญี่ปุ่นผู้หญิงนะครับญี่ปุ่นเนี่ยตัวไม่ใหญ่แต่สามารถเข้าไปชิงชนะเลิศได้ อันนั้นถือว่าเราเองเราไม่เสียเปรียบว่าเราจะตัวเล็ก แต่ถ้าเรามีความแข็งแกร่งความคล่องตัว ถือว่าเราจะได้เปรียบมากกว่านะครับ